ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเควันนี้อยู่เกมเอ่อ Redline Sports นะครับเกมแนวแข่งรถ มันเป็นเขาเขาเรียกว่ารถอะไรนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ารถอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบรถแบบสนามแข่งอะเออแต่ว่าภาพเกมนี้สวยมากเลยปรับ setting ได้ประมาณนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมเรียบๆง่ายๆเลยมาแข่งรถกันนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ก็สามารถซื้อรถได้ตอนนี้เป็นหมดเงินเนาะรถก็จะมีเอ่อ hot mat hot hot hatch นะครับ hot hatch นี่ไม่รู้คืออะไรสปอร์ตนะ นี่ดูจากเงาก็น่าจะรู้ว่าเป็นรถอะไรนะครับนี่เลยของเด็ดของดีซื้อไปเลยฮะ แต่ว่าก็มีหลายแบบนะ sport performance performance นี่คือแบบเน้นความแรงนะ เออดูแต่ละคันนี่ อาร์ สามห้าเนี่ยกัดเลยครับผม แล้วก็ super supercar นั่นเองนะครับซูเปอร์คาร์นี่ก็ นี่คันนี้เลยนะครับ โอ้โหซื้อไปเลย อย่างละคันคลาสละคันแล้วก็ hypercar นะครับตัวนี้ โอ้โห นี่มันไอเขาเรียกว่า จำชื่อไม่ได้อะ ผมจะเอา hypercar คันนี้ไปเล่นนะครับ ก็ รถก็สามารถแต่งได้นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวแต่งให้ดูแต่งไงวะลืมแต่งแล้วถือวิธีแต่งแล้ว คันนี้ปุ๊บ นี่สามารถแต่งได้นิดหน่อยนะครับ สี แต่งสีแต่งล้อได้แค่นั้นเองนะครับ เกมเป็นเกมเรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เอามาแข่งรถเสียบรรยากาศชิวๆนะครับ มา เดี๋ยวเรามาแข่งกันดูนะ นี่อามาตู้มือสมัครเล่น แล้วก็ มีโหมดอะไรทำไอ้แท็กแข่งแบบนี้กันโอ้โหมันไม่ให้เราใช้ว่ะคนดูมันให้เราใช้แค่ hot hatch นะครับ hot hatch นี่คืออะไร เอานี่มาดิ โอ้โห เราใช้รถ ไม่เข้ากับ โอ้โห รถไปขอ เดี๋ยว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  เราจะปลดต้องปลดดาวเหรอ อ๋อต้องใช้รถตามอันนี้มันฮะ เดี๋ยวมันมีโหมดมันมีโหมดอยู่ที่เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องใช้เนี่ยกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะมันมีโหมดที่เราไม่ต้องใช้ตามอันนี้มันอยู่นะ เนี่ยให้กดมากดตรงนี้ single player นี่ไง แข่งนะครับ เลือกสนามได้นะแบบไหนนะครับ ถ้าไม่อยากโค้งมากก็หาแบบไม่ต้องโค้ง อันนี้คือแลบแข่งกี่รอบนะแล้วก็คู่ต่อสู้กี่คนนะมาจัดไปเลยนะครับ นี่คันนี้เลยไป let's go เฮ้ยผมไม่ตั้งปุ่มมาเนี่ย ผมไม่ตั้งปุ่มเลยดู เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนนะ ต่อให้มันก่อนนะ รถเราแม่งแรงอยู่แล้วไง ไปผม ดูภาพสกอร์ ดูภาพเกมสกอร์ดู แคปภาพหน่อย อ่ะต่อให้ก่อนเลย เดี๋ยวเพราะว่าปรับปุ่มรอ ต่อให้ก่อนไอ้น้อง รถพี่มันแรงอยู่แล้ว ไปครับผม ดูเสียง โอ้โห ไปต่อให้ก่อนเลย โอ้ยเบรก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 โอ้โห เชี่ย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  ไม่ได้ประมาทเลยทีนี้ ที่โหลชัวร์เลยทีนี้ ที่โหลแน่นอนครับผม ผมว่าเนี่ย เฮ้ยอะไรมาแล้วอะไรมาแล้วอะไรมาแล้ว โอ้โหมันเลี้ยวแบบ โคตรลื่นอะ ไม่เป็นไรรถเราแรง รถพี่แรงน้อง รถพี่แรงอยู่แล้วน้องพี่ต่อยหรอเฮ้ยรถเป็นไรยางแตกเหรอ รถยางแตกเหรอโอ้โหไม่เออรถยางแตก โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมเลยสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย